หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องคำเชื่อมกันนะครับ คำเชื่อมคือคำที่ใช้เชื่อมคำ กลุ่มคำ หรือประโยคให้มีใจความต่อเนื่องกัน ทำให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น คำเชื่อมแบ่งเป็น4ชนิดคือ 1. คำเชื่อมสมภาค ใช้เชื่อมคำหรือประโยคชนิดเดียวกัน เช่น คำนามกับคำนาม คำสรรพนามกับคำสรรพนาม คำกริยากับคำกริยา ประโยคย่อยกับประโยคย่อย ได้แก่คำว่า กับ และ แต่ ส่วน หรือ 2. คำเชื่อมอนุประโยค ใช้นำหน้าอนุประโยคในประโยคซ้อน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของประโยคหลัก โดยอาจเป็นประธาน กรรม ส่วนเติมเต็ม หรือส่วนขยาย เช่นคำว่า ว่า ให้ ที่ว่า ที่ ซึ่ง อัน ถ้า เพราะ เมื่อ ขณะที่ จนกระทั่ง 3. คำเชื่อมเสริม ใช้เชื่อมคำหรือประโยคให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กันชัดเจนยิ่งขึ้น ได้แก่คำว่า จึง เลย ถึง ก็ 4. คำเชื่อมสัมพันธสาร ใช้เชื่อมประโยคตั้งแต่2ประโยคขึ้นไป ให้รวมกันเป็นใจความเดียวกัน เช่นคำว่า กล่าวคือ อย่างไรก็ตาม แม้กระนั้น ทว่า แต่ทว่า ทั้งนี้ อนึ่ง ในที่สุด ข้อสังเกต 1. คำบางคำอาจใช้เป็นคำเชื่อมหรือคำบุพบทก็ได้ ต้องพิจารณาจากรูปประโยค เช่น ประโยค ปู่กับย่าไปเที่ยวตลาดน้ำ คำว่ากับในประโยคนี้เป็นคำเชื่อมนะครับ ประโยค ปู่ไปเที่ยวตลาดน้ำกับย่า คำว่ากับในประโยคนี้เป็นคำบุพบทนะครับ 2. ประโยคที่มีคำเชื่อมสามารถแยกเป็นประโยคย่อยได้ตั้งแต่2ประโยคขึ้นไป เช่น ประโยค นิดาอยากไปเล่นกับเพื่อนๆ แต่ทว่ายังทำการบ้านไม่เสร็จ ประโยคย่อยคือ นิดาอยากไปเล่นกับเพื่อนๆ และนิดายังทำการบ้านไม่เสร็จนะครับ นักเรียนมาดูชนิดของคำเชื่อมและตัวอย่างคำเชื่อมกันนะครับ ชนิดของคำเชื่อม คำเชื่อมสมภาค เช่นคำว่า กับ และ แต่ ส่วน หรือ ชนิดของคำเชื่อม คำเชื่อมอนุประโยค เช่นคำว่า ว่า ให้ ที่ว่า ที่ ซึ่ง อัน ถ้า เพราะ เมื่อ ขณะที่ จนกระทั่ง ชนิดของคำเชื่อม คำเชื่อมเสริม เช่นคำว่า จึง เลย ถึง ก็ ชนิดของคำเชื่อม คำเชื่อมสัมพันธสาร เช่นคำว่า กล่าวคือ อย่างไรก็ตาม แม้กระนั้น ทว่า แต่ทว่า ทั้งนี้ อนึ่ง ในที่สุด